โอ้โหขวาน5ช่อง สวยครับ ทั้งแถบทุกคน ต่อ ก็มาดีครับ เฮ้ย ก็มาดีครับ เฮ้ย โอ้โห free spin มานะ บวกกับ big win นะทุกคนนะ
คำเตือน คำเตือน ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฮันนี่ปันสล็อตนะคะ ก่อนอื่นนะฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจฮันนี่ด้วยนะคะ มา ทุน100นะ โอ้โห5ช่อง สวยพี่สวย <laughs> เอ้ย ก็มาดีครับ โอ้เอ้ย เกินว่ะ เกิน เอาก็มาดีครับ เฮ้ย ทุกคน เอาเรื่อง เอาเรื่อง เฮ้ย รอบแรก free spin มาเลยนะ เฮ้ย เสียดายนะ bet น้อยนะ 9 บาท โอเค อ่ะ ยังไง สวยๆหน่อยครับ ฟาดมา ฟาดมา เฮ้ย ทุกคน 114 บาทนะ ได้อยู่ มา สวยครับ ต่อ ต่อได้ต่อเลย พูดคำเดียว ยังไง เอ้ย สวยๆครับ โลจ๋า สวย ก็มาดีครับ 2 คอมโบนะทุกคนนะ ฟาดเรียบหู108 บาททุกคน โอ้ย big win อีกแล้ว <laughs> เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ก็มาดีครับ สวยๆ เฮ้ย อย่าแผ่ว มา จัดมาหน่อย ยังไงครับ ยังไง ก็มาดีครับ องุ่นจ๋า โอ้โห องุ่นไม่ให้กันเลย เฮ้ย เฮ้ย ดีๆ แก อย่าดูดคืน <laughs> เฮ้ย ขออีก100เดียวอะ ถึง300แล้วเลิก โอเคไหม สวยๆหน่อยครับ เฮ้ย อย่าทำร้ายกัน ขอร้อง <laughs> อ่ะ สวยๆนะ อีก10รอบ มาว่ะ อุ้ย องุ่น ฟาดมา องุ่นสวยครับ ให้มันได้อย่างนี้สิทุกคน เอาเรื่อง ยังไงไหนว่าสิ ขอจุกๆหน่อยลูกพี่ ฟาดมายาวๆ สวยครับ มาครบ300แล้วจะหยุดนะ สวยๆครับ สวยครับ ฟาดได้ฟาดขอร้อง ก็มาดิครับ ขอจุกๆหน่อยเร็ว เฮ้ย จะขึ้นเลข3นี่มันยากเหลือเกินหรือไงเนี่ย ฮึโอ้โห สวย จัดมา เฮ้ย โอ้โห อีกคอมโบเดียวนะ free spin มานะ ไม่ให้กันเลยนะ เฮ้ย จำไว้เลยนะ ยังไง ยังไง ยังไงครับผม เฮ้ย สวยว่ะ ต่อได้ต่อนี่ ต่อมา ต่อได้ต่อ ต่อมา เฮ้ย อีกคอมโบเดียวอ่ะทุกคน เฮ้ย ขึ้นเลข3ขึ้นยากเหลือเกิน ฟาดมาหน่อยเร็ว เฮ้ย เอาดีๆ มา ปรับไปปรับมาปรับให้มันเข้านะทุกคนนะ หวังอย่างนั้นนะ ว่ามันจะมา <laughs> เฮ้ย ยังไง ฟาดมาครับ สวย จุกๆหน่อย เฮ้ย เฮ้ย มาหน่อย อย่าแผ่วขอร้อง เอ้ย อย่าดูดคืนดิ โอ้โห ฟาดสวย โอ้โห สวยอย่างนี้สวย เฮ้ย สวยสวยครับ เฮ้ย ไม่เข้า free spin ให้กันเลยอ่ะ อย่าใจร้ายขอร้องนี่ ฟาดมาจุกๆ สวยๆ งามๆหน่อยเร็ว โอ้โห ฟาดครับ ฟาด จุกๆครับผม จุกๆครับ ยังไงไหนเล่าซินี่ สวยๆ เออ เฮ้ย เออ โอ้โห ขวาน5ช่อง สวยครับ ทั้งแถบทุกคน ต่อ ก็มาดีครับ เฮ้ย ก็มาดีครับ เฮ้ย โอ้โห free spin มานะ บวกกับ big win นะทุกคนนะ เออ ให้มันได้อย่างนี้ แจมๆ ขอร้อง ฟาดมา เออ จุกๆกันไป เฮ้ย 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 มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย ของมันมาแล้วเว้ย เออ โอ้โห เฮ้ย ขอแรงกว่านี้หน่อยได้ไหม 160กว่าบาท ครบ300บาทนะ เราก็จะหยุดเพียงเท่านี้ได้เวลาปิดจ็อบแล้ว โอเคไหม ก็โอเคแหละ พกทุนมา100นะ ได้แค่นี้ก็หรูแล้วครับ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้นะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฮันนี่ด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบายนะทุกคนนะ เจอกันคลิปหน้านะ